Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มคิมม่อนผลไม้ วี สี่ กันนะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะทำกล่องสุ่มอะไรดีอีกคะเนี่ยอยากให้น้องๆร่วมให้คะแนนกล่องสุ่มอันนี้หน่อยสักคะแนนเต็มสิบน้องๆให้กล่องสุ่มอันนี้กี่คะแนน
และ อยาก เอา
อันนี้ก็จะมีตัวให้เราลุ้นเก้าตัวนะคะ แล้วก็เป็น secret อีกหนึ่งขอลุ้นว่าจะเอาพีชสับปะรดแล้วก็
งั้น
secret ละกันค่ะมาแกะลุ้นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอ้โห ข้างในก็จะมีซองหนึ่งซองนะคะ เป็นซองใหญ่มากเลยค่ะน้องๆดูจากซองแล้วลองทายดูสิว่าข้างในจะเป็นตัวอะไร
น้อง
ยังไม่หมดนะคะทุกคน ข้างในก็จะมีการ์ดอีกหนึ่งใบด้วยค่ะ เฮ้ย เราจะมาเปิดลุ้นการ์ดกันก่อนดีไหมคะเนี่ย หรือว่าเราจะแกะซองก่อนดีโอเค
โอ
งั้นเราแกะซองก่อนดีกว่านะคะ แล้วค่อยมาลุ้นเปิดการ์ดทีหลัง เห็นเขียวๆแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ทุกคน ใช่ไหมใช่ไหมตัว
นี่
secret ค่ะทุกคน ลูกกระตาน้องบ้องเบลมากเลยนะคะอันนี้ก็คือแก้วมังกรนะคะ
ตัว
เฮ้ย น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ มีตัวกลมๆสองข้างเลยนะชอบจังเลยค่ะ
ชา
เวลาได้บีบสกุชชี่แบบนี้ ถึงเวลาได้เปิดการ์ดแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือการ์ดของมันนะคะเลือกเก็บไว้เปิดอันสุดท้ายเลย
เรา
การ์ดอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าน้องนะคะ แล้วก็เขียนว่าน้องเป็นแก้วมังกร เป็นตัวหายากเลยนะคะทุกคนเพราะน้องเป็นตัว
เป็น เพราะ
secret จ้า ถ้าใครรอคลิปสอนทำสกูชี่อันนี้ เดี๋ยวเราจะลงคลิปสอนให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้
ถ้า
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ